เด้อ บักใหญ่ครับ บักใหญ่ โอ้ พี่น้อง บ่ได้กินดอกต้มปลา ได้กินก้อยหอย คันเบ็ดคือเป็นจังซั่น อยู่บ่ล่ะ เอาแม่ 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 ปลาหยังเนาะ ปลาหยังเนาะ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพ้อกับครูโออีกแล้วครับ <laughs> มื้อนี้ครูโอจะมาใส่เบ็ดกับใส่บังลั่นนะครับ เบ็ดนี่จะใส่เหยื่อฮวกครับ แล้วก็บังลั่นนี่เป็นเหยื่อเดือนนะครับ เบ็ดก็จะใส่นี่ครับ บริเวณทางหลังเฮานี่แหละครับ มื้อนี้ก็จะมาย้ายเบ็ดก่อนครับ ย้ายเบ็ดแล้วจั่งสิไปใส่บังเหยื่อใส่บังลั่น เบ็ดประมาณ 40 หลังครับ 40 ตะกี้ก็ 50 ครับ ใส่ไปใส่มามันเหลืออยู่ 40 กว่าหลังครับ <laughs> เหยื่อมื้อละหลัง ครับผม เดี๋ยวครูโอสิไปย้ายเบ็ดก่อนครับ ตอนนี้ก็ประมาณสิ 5 โมง 5 โมงกว่าหรือ 6 โมงครับ มันสิค่ำนะครับ จั่งใดเฮาจั่งไปลุ้นกันครับผม ครับผม ใส่บั้งไว้แล้วนะครับ สามสี่หลัง อันนี้ก็เสร็จตัวค่ำคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาแต่เว็นมาได้ก็ได้ ค่ำคือเก่าครับ ครับ เหยื่อฟักไว้แล้วครับ สูตรไผสูตร แล้วแต่สูตรผู้ใดครับ ครูใส่สูตรนี้ครับ บ่ใส่หมด นี่ครับ หาหม่องใส่ครับ ค่ำคือเก่าครับพี่น้อง ใส่บังลั่นก็ได้ เรื่อยๆครับ พ่อครูว่าหมุนใส่รถว่าซั่น เมื่อวานเนี่ยใส่บ่สูตรถืกเพิ่นครับ เมื่อวานเนี่ย เพิ่นจ่มให้ครูโออยู่ครับ เพิ่นว่าใส่ตื้นแท้ ใส่น้ำเครื่องแข้งหมุนว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ ก็สิตัวจัดให้เพิ่นตัวครับ น้ำเนี่ยเครื่องแข้งเนี่ย <laughs> โอ้ หกแฮงพี่น้องเอ้ย หมุนใส่ เหี่ยอัน เบ็ดกันนี่เสียบเหยื่ออยู่ครับ พุ้นนะ เหลือ ใส่ไปแล้วสี่หลัง 2 4 6 8 10 12 มีทั้งหมด 16 หมู่บ้านใส่ 12 ถืกสามบั้ง ได้ปลาโลหนึ่งพอดีครับ น้อยๆ จั่งซั่นได้เป็นโลนี่ครับ กับปลาเบ็ดตัวหนึ่งครับผม ใส่บั้งหมดแล้วครับ นี่มาเสียบเหยื่อครับ เสียบเบ็ดก่อนครับบัดนี้ ไป เมื่อยเอเลียเลยครับ ใส่บั้ง เสียบเหยื่อฮวกครับ เสียบเหยื่อฮวก ครับ ฮวกเฮาครับ เสียบเหยื่อฮวก โอ้ ฮวกใหญ่ฮวกน้อยผสมกันตัวนี้ ออกขาแล้วครับพี่น้อง ฮวก แมงเข้าปากดีบัดทีนี้ อึบ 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 เสียบเหยื่อครับผม นี่ครับ อึบ เอา เดี๋ยวครูจะเสียบเหยื่อก่อนนะครับ ครับผม ใส่เสร็จเรียบร้อยเนาะครับ ครูกำลังสิไปเถียงครับ ไฟเหลี่ยมแมบๆน้อยๆอย่างครับ เซาเมื่อยจะคาวครับ สิลงมายามครับ <laughs> ฝนตกรินครับ ตกริน ช่วงนี้ ปลาก็สิกินเบ็ดให้บ่ ก็บ่รู้กันครับ เดี๋ยวขึ้นไปเซาเมื่อยจะคาวแล้วยังลงมาลุ้นนำกันครับผม ครับผม มายามเบ็ด ใส่แล้วแล้ว เป็นจั่งใด สิได้ปลาต้มบ่ อ้าว เหยื่อคือตายเนาะบัดทีนี้ ทางนี้เหยื่อตายครับ เปลี่ยนเหยื่อก่อน ครับผม ไปหลังใดก็มิดมิดมิดครับ สิได้ปลาต้มบ่เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีส่งซิกอะไรเลย บ่มีหยังเลย นี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม อันนี้เหยื่อตายอีกแล้ว เปลี่ยนเหยื่อครับ ไป หมายแรกครับ ฟ้าวครับ บ่ได้จักโตเลย มาเบิ่งหมายที่สองวันนี้ครับ <laughs> โอ้ย สิได้ปลาต้มบ่เนาะมื้อนี้ เอาไปลุ้นกันครับ ครับผม หมายที่สอง จะเป็นจั่งใดเนาะ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ยังอยู่เหมือนเดิม ทางนี้ก็อยู่เหมือนเดิมครับ เอา หลังใดก็อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เสียจะได้ปลาต้มบ่ล่ะครับ <laughs> ครับผม ยามมาแล้วพี่น้อง คักเลย <laughs> ฟ้าวครับบ่ได้จักโต เอาบ่ได้ปลาต้มซ้ำครับ สงสัยสิได้ก้อยบักหอยครับหาบักหอยก้อยดีกว่าครับ ว่าสิต้มปลาพี่น้องเบิ่งกินแซ่บๆนะ บ่ได้ซ้ำเดี๋ยว กลับไปก้อยบักหอยครับผม นี่เด้อครับพี่น้องบ่ได้กินดอกต้มปลาได้กินก้อยหอย นี่ครับก้อยบักหอย ผักเนาะครับบางทีผักแพรว หอม นะครับหอมต้นหอมปีนะครับใส่ทำนี่แหละ เดี๋ยวก็สิปรุงก่อนครับ ครับผมใส่บักพริกข้าวคั่ว น้ำปลาผงชูรสเรียบร้อยนะครับบักนาว เดี๋ยวปลาแดกนี่ใส่น้ำกรดนะครับผู้กิน ปลาแดกตอนนี้กินบ่ได้ครับ ข้าวคั่วข้าวคั่วอีหลีนะครับข้าวคั่วเม็ด <laughs> ให้เป็นผงบ่มีครับได้เป็นเม็ดมา ครับ อันนี้ใส่ผักอยู่นะครับ เสียมังกรเสียมังกรครับ ครับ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  ใส่ผักไปที่นี่ เอ้ยผักหอมเรียบร้อยครับ หอมที่เราเตรียมมาผักแพรวหอมต้นหอมผัก ไอ้หอมเป้นะหอมใบเลื่อยครับ แล้วก็มนุษย์ให้มันเข้ากันครับ คนเนาะคนคนคนให้มันเข้ากัน บ้า ต้มปลาบ่ได้กินก็กินก้อยบักหอยนี่ล่ะ เอา นะครับผม ตักออกไว้ก่อนของเจ้าของได้ใส่ปลาแดกให้เพิ่นครับไปที่นี่ ก้อยบักหอยสองสูตร
นี่มันต้องรุ่นนี้พอดีมันต้อง
หวานมึง
ยาก
สิแก้มนึกบาด
แม่บ่ได้ให้ปู่ให้ย่าเพิ่นบอกย่าคือบ่มา
โอ้ยก่อยหอยมันกินเบื่อแล้ว <laughs> อยากกินต้มปลา
ว่าเนี่ยมันสีแดงๆสีเนี่ย
เออ
ว่ามันเปิดแล้ว จักทุ่มแล้ว
ตอนนี้บ่ 3:40
อืมจังเลย
ว่าในปากตัวอยู่ที่4 ทุ่มแล้ว
ยังว่าเด็กแล้วยังได้ยินเสียงรถพี่น้องมาเลย
เวลานี่จำบ่ก็ได้ฮู้แต่แมนยูถึงนำ 6-1 แล้ว
มันก็ยิงได้อะ นี่คือนึกว่าจะบริษัทกอนะ
เนาะ
มันก็ปล่อยให้
ยังค่าสนุกกันนะครับ
มันก็ปล่อยให้ซื้อบ่
เดี๋ยว
เออแม่นเท่านี้ถึงเด้อ
มันต้องบอกมวยไหมวะไปมาบอกเออมวย
บ่ปากแล้วซุ่มหันเงียบกริบแล้วซุ่มเป็นแมนยูน่ะ
เออ บอกมวยอะ
สูตรนี้สูตรใดนี่
ได้อะไรบ้างไง สูตรปกติเนาะ อันนั้นใส่ปลาแดกของผมบ่ใส่ปลาแดก เราจะบอกคอใหญ่มาเผาใช่ป่ะ
เจ้าอยู่บ่เจ้าจักสอบเอาสองสอบบ่มือมาตักให้ ไว้ โล5 บาทเท่านั้นละเขาไม่ได้คัดให้เลยเลย เมื่อเขาจะเอามาซื้อโล10 บาทนั่นได้58โล
อืม
ถ้าใส่เงี้ยเขียดดู
เขามาเฉยๆเขาบ่มาเลย เขามาซื้อบักไฮโล10 บาท
โอ้
บรรยากาศ
โซตัก7 บาทแล้วนี่ตักเบ้อ นี่เลย เดี๋ยวส่งก้อนน้ำขึ้นเด้
เขามาซื้อ10 บาท เมื่อไม่มาเงินแม่น3,000บ่จุมาซื้อ ฮอดบ่ หลายคน
อะไรกับ600อ่ะ อยู่เพียงกับ600กว่า
ใส่แตงแก้วว่าอย่างดีเนาะสิเฮ็ดจิ้มเฮ็ด ย่างบ่ให้กิน
โอ้
มันหมดอะไรหรอกมันยางครับอมตอนตัวมันแกะหัวเอาตาออกนะ
แต่ว่ายางน้ำขางน้องไม่ตัวใหญ่ว่ะมันใหญ่ว่ะ
บ่ได้กินดวนก็แซ่บคือเก่า กินดูบ่ได้
มันนี่บ่ตัวไอ้อะไรแต่ว่ามันต้องกวนก่อนให้มันนั่นถ้ารอบนึงปั๊บไปรอบสองมันก็รวดเฮ้ย
นะบอกให้
หอยแอน รอบแรกนี่ห้องที่ห้องอันนี้แอนมันจะบ่เห็น ท้าบนแล้วรอบนึงน่ะรอบสองมัน ไปเบิ่งเอา
เอา หมดแล้วบัดนี้อิ่มขออนุญาต อิ่มก่อน
เสียไปก่อนไง
ครับครับ
ให้มีต้มปลาให้แซ่บกว่านี้ ยังคือเก่าครับ กินกล้อยบักหอยลงมาแล้ว ยามเบ็ดเนาะ
ดิ้งดองดิ้งดองอยู่
ผมคู่กันหน้าเพิ่นมาเบิ่งสิเป็นจั่งใด บ่ได้ปลาเอาบักหอยกันนะ หากับแกล้มมันว่า หลังใด หลังใดก็อยู่คือเก่า <laughs> ซ้ำกันกับของครูแหล้วครับ
ตาย สอง
บ่ตายจั่งซั้น เอา เป็นยังไง
บ่ เป็นไง
ไงบรรยากาศ
เจอกูบ่
คือมันมีขั้นเบ็ด มาแล้วครับแต้มแรก โอ้ตักเอา เออ มันหยุดได้ปลาเสี่ยมหั่น
ไปเชื่อมบ่
ปลาเสี่ยมครับปลาเสี่ยม แต้มแรกของเพิ่น วิ่งตักก็เลยมันสิหลุด โอ้บ่ตักมันใจเบ็ด ดู บักใหญ่ครับบักใหญ่ โอ้ปิ่งเนี่ยเนาะครับเป็นนี่เนาะ <laughs> คือเขาบักมีดฟิวอ่ะ
โอ้ตัวงาม
โอ้ รายการครับ ปุ้
ก็ตา
ย เซียนใหญ่เพิ่นว่า
โอ้สิหลุดแล้ว
ครับ ฮอดสะพานวัดใจ <laughs> อีกแล้วสะพานนี้อีกแล้ว คุยมามันโน่ยังว่านินจาเนี่ยบุ๊บบุ๊บบุ๊บเลยเด้ <laughs> เอาเอาเอา เอาเอา ครับเกลืองามงามมือนี่ สวยงามเลย ขั้นเบ็ดคือเป็นจังซั่นอยู่บ่ล่ะ
อยู่
เอาแม่แม่แม่ ตายยังเนาะตายยังเนาะ
เป็นไร
เอา
ติ่งยุบยุบอยู่เนี่ย
คือว่าอยู่โอ้นี่คอบ่คอ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ โอ้คือหมานแถวว่า
โอ้เกือบหลุด
โอ้แค้มปากพอดีกำลังสิหลุด
ซ้ำกันกับของอูพาดแล้วนี่
บุ้ย โอ้สองแต้มแล้วเว้ย โอ้ โหเพิ่มไฟเพิ่นกันแน่ ดู คือหมานแท้ ครับ ปลาค่อ ปลาค่ออีกแล้วครับพี่น้อง
อีกหนึ่งแต้ม
อีกหนึ่งแต้ม จู ได้ค่าฮวกคืนบ่เนาะ
โอ้ รุ่นเดียวกัน เขา แต่ตัวหลุดใหญ่กว่านี้ตอน
เออ รอบบางยาเพิ่นมีปลาหลุดครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อย แต้มที่สาม ครับผม หลังจากไปยามของครูกาน่ามาแล้ว เพิ่นได้สามแต้มครับ ของครูโอนี่ยามมารอบแรกบ่ทันมีจักแต้มครับ ให้ลงมายามรอบสองเนาะครับ ไปลุ้นกันครับ มันสิเป็นจั่งใด <laughs> โอ้โห ว่ามันกบเขียดเขียวครับ มา หลังแรกก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ อยู่เหมือนเดิมครับพี่น้อง ยัง บ่ หลังใดก็อยู่คือเก่าครับพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็หล่อนบ่ บ่หล่อน ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวครูก็สิถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่เลยครับพี่น้องครับ เอาเลยครับพี่น้อง <laughs> เหมือนเดิม บ่มีจักแต้มครับ หมายแรก ไปเบิ่งหมายที่สองครับผม เป็นไปได้จั่งใดครับ โอ้ย ปลาสวบบุ่มบ่ำบุ่มบ่ำอยู่ แต่บ่มากินเบ็ด คันว่าฝนตกเนาะ ก็ผู้อื่นเขาเจ้าก็ใส่ก็กินนี่ บ่หมานนำคนบ่มื้อนี้ โอ้ บ่หมานบ่มื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นหมายสองครับ <laughs> ครับผม เรียบร้อยครับ ฟ้าว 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 ฟ้าวครับ <laughs> ป๊าด เป็นไปได้ครับ ยามเบ็ดสองรอบ เบ็ด 40 หลัง บ่มีปลาจักตัววันนี้พี่น้อง เป็นแต่เงือดแท้ <laughs> อุ้ย คักคักคัก หมดแล้วครับ มื้ออื่นเช้าแล้วครับ เจอกันครับ โอ้ ก็สิไปนอนแล้วครับ หมดแล้วครับ หมดแฮงย่าง บ่มีปลามาเติมน้ำมันเลย <laughs> ครับ มื้ออื่นเช้าเจอกันครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ <laughs> มาเบิ่ง มายามอยู่ครับ เมื่อคืนนี่บ่ได้จักแต้มเลยครับ เบิ่งตอนเช้าสิเป็นจั่งใดครับ หลังแรกก็สิคือเก่าครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังดิ้นอยู่หนาวเก่าครับ เนี่ย ครับผม ไปลุ้นกันครับ มันสิเป็นจั่งใดครับ ครับ ตะเว็นกำลังขึ้น หนาวครับ ว่าสิมายามแต่ดึกกันแหละครับ หนาว นี่ถามสวยจักหน่อยครับ ผม เตรียมหนึ่งเนาะแต่ครูบ่ได้ยามดอก พ่อเพิ่นไปยามเนาะ อันว่าเพิ่นย่างพูนครับย่าง เสร็จแล้วเฮ็ดให้เบิ่ง ครับนะครับเพิ่นย่างเล่นอยู่เพิ่นว่า พอดีปลากินตัวนึงเด้เพิ่นยามมาให้แล้วครับ ครูก็ยามอยู่นี่ต่อครับ ข้างขั้นเบ็ดสิอยู่บ่พี่น้องคือบ่ติง เฮ้ยบ่อยู่ น่าสิหลุดครับนี่ เฮ้ย บ่ได้กินดอกปลา บ่ได้กินดอกบ่ได้กินดอกอันนี้ก็เงียตายครับ ครับไม้ที่กูใส่ไม้แรกนะครับไม้ที่สองโอ้อยู่ทางในพุ่น ไม้ที่สองได้ปลาตัวนึงนะพ่อเพิ่นไปยามครับพ่อกำลังย่างมานะครับ มาที่นี่ ย่านได้มาแก้มืออยู่ครับเบิ่งแล้วปลาสวบดีแต่ว่าบ่กินเบ็ดแม่ครับก็งงๆอยู่ครับ ตื่นฝนว่า เพราะเมื่อวานนี่ฝนตกอยู่หมดมื้อครับ ช่วงค่ำนะครับยังเช้าตก <laughs> เดี๋ยวจึงได้กลับไปพิจารณากันสิมาแก้มือกันใหม่บ่ <laughs> นั่นบ่ตัวปลา <laughs> เอานี่ครับเตรียมเดียว ได้ปลา <laughs> ได้ปลาคอน้อยตัวนี้นะครับใส่เบ็ดนี่มายามบ้างครับนี่เป็นจังได นี่ครับ เปล่า ไม่มีอะไร บุบุบุ กลับมาค่อยเอา เสียมาสี่บังนะครับพี่น้องบ่ได้จักบังครับ เฝ้าปลาก็เฝ้าปลาไหลก็เฝ้าครับโอ้ยก็เป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวใส่ น้ำมันนี่หาล้างครับ จะเป็นยังไงครับ เฝ้า เฝ้าเฝ้า ไม่มีเลย มีแต่บักหอยบักหอยเข้า อันนี้ก็ฟ้าวฟ้าวเหมือนกัน ฟ้าวฟ้าว ฟ้าวเหมือนกัน ครับผม ครับแล้วครับพี่น้อง ฟ้าวไปโรงเรียนปิดคลิปเมื่อกี้นะครับ ประมาณนะครับเมื่อนี้ ได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งกับปลาไหลตัวหนึ่ง นะครับ อยู่แรงอยู่หาแก้มือใหม่ครับ สิเบิ่ง เรียกจะเป็นยังไงนะครับ ยังไงครูขอลาเลยครับ แบบนี้แหละครับ <laughs> ครับผม สวัสดีครับ